What you came here to do? Now bust it open, let me see you get loose. It's going down for real.
Dance when the bass hit, dab on the spaceship. Me and all my motherfucking homies going ape shit.
โอเคนะครับขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผมเกมมาสเตอร์ซีเกมนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาและสอนทำเครื่องวาร์ปนะครับผม วาร์ปไปเมือง มันจะแจกเพชรด้วยนะผมเคยลองทำแล้วนะครับผมโอเค เราจะมาลองทำกันเลยนะครับผมโอเค อันนี้ทำได้แต่ในครีเอทีฟนะครับผมโอเคผมไม่รู้ว่าทำไมด้วยนะครับโอเค เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการนะครับก็ต้องมี เนี่ยเราต้องมีบล็อก bedrock นะครับ bedrock แล้วก็ บันได stone brick นะฮะ แล้วก็แยแมงมุมนะฮะ เนี่ย jack-o'-lantern ด้วยนะครับผม น้ำนะฮะถังน้ำ แล้วก็ trap chest นะครับ โอเคนะครับขั้นแรกนะครับผมเดี๋ยวจะเสียงดังไปไหม โอ้ยเสียงดัง ขออภัยด้วยนะเมื่อกี้โอเค โอเคนะครับขั้นแรกนะครับผมให้ท่านวางเป็น ระดับ3x3นะ 3x3 อย่างนี้นะครับ อย่างนี้เลย โอเคต่อมาให้หันไปอย่างนี้ อย่างนี้นะฮะให้หันแบบ ไม่คล้ายกันเลยนะฮะให้หันไปคนละทิศเลย ปาบแล้วก็ มาทางนี้นะครับผมโอเค เสร็จแล้วเราก็ต้องนำ trap chest นะใส่ไว้สองกล่องนะฮะ แล้วก็นำบันไดนะครับ มาตรงนี้ ตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็ขุดตรงนี้ไปหมดเลยนะ ขุดไปหมดเลยนะขุดไปหมด ขุดไปหมดเลยโอเคพอขุดไปให้มันเป็นรูอย่างนี้เลยอุ้ย เดี๋ยวต้องวางให้เหมือนเดิมด้วยนะถ้าไม่เหมือนเดิมนี่จะไม่ได้นะครับผม โอเคขุดไปขุดไปให้หมดนะครับ โอเคเสร็จแล้วให้ท่านเนี่ยวางเอ้ยเกือบตกแล้ว ให้ท่านวางคูเว็บตรงนี้ให้มันเป็นรูอย่างนี้โอเค เสร็จแล้ว เราจะต้องโดดลงไปในนี้ด้วยนะครับผม โอเค ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ยาวนานยาวนานนะ โอเคเสร็จแล้วเราก็วางถังน้ำนะ โอ้ my god แหมผมบอกแล้วผมเคยทำ เสร็จแล้วให้เราน่ะไปในนี้มีทั้งหมด ให้ไปใส่อย่างละ2นะ เห็นไหม ไออย่างละครึ่งนะอย่างเช่นเรามีของแปดอย่างนี่ก็ใส่แปดแปดอย่างนะ โอเค โอเคไลน์มาแป๊บ โอ้แป๊บนึงนะครับผม โอเค เนี่ยเรามีของแปดอย่างแล้วก็ใส่ไปแปดอย่างนะครับผม เสร็จแล้วให้เราปรับเป็นโหมดชีวิตรอด ปรับ พร้อมนะครับผม เตือนครับ คลิปนี้ไม่ใช่การตัดต่อนะ โอเค ไป ปรับ แมป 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 เอือนั่นแหละค่ะ เราจะมาดูการเกิดใหม่นะ สาม สอง หนึ่ง ไหนว่า เฮ้ย นี่ไง เดี๋ยวนะ เอ้ย โอเค เฮ้ย มีแค่นี้เหรอ ผมเห็นเขาบอกว่าได้เยอะกว่านี้นะ นี่กล่องอะไรเนี่ย วู้ว้าว เพชรเยอะมากนะ เยอะจริงๆ เยอะจริงๆเลย โอ้ my god หยิบ โอ้โห ใช้ได้ไม่หมดเลยนะเพชรอย่างเงี้ยเพชรมันเยอะมากอะดูดิ โอ้โหแถมมีบ่อน้ำวิเศษด้วยโอ้โห โอเค นะครับผม <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ก็ <laughs> bye bye กันเลยนะครับ bye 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 เอ้ย bye bye ซี
And his name is John C.
ครับผมผมก็ขอเฉลยไปเลยนะกันนะครับวันนี้เป็นการเกรียนนะฮะเกรียน รู้จักเกรียนไหม <laughs> มันเป็นการเกรียนนะโอ้โหเกรียนคลิปแรกในโลกเลยนะเพราะว่าไม่มีอะไรทำน่าเบื่อเบื่อโอเค เกรียนยังไงเหรอ คือ เดี๋ยวผม คือตรงเนี้ยมันเป็นจุดเกิดไงคือตอนแรกผมไม่ได้เกิดตรงนี้ แล้วผมก็มาตั้ง set spawn ตรงเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ยตั้งจุดเกิดปุ๊บ ตั้งจุดเกิดสำเร็จใช่ไหมฮะแล้วผมก็วิ่งไปไกลๆนู่นเลย วิ่งไปไกลๆนู่นแล้วก็ไปสร้างเครื่องวาร์ปอะไรนั่นนะฮะ ก็เลย อันนี้จริงๆอันนี้ผมสร้างไว้ก่อนแล้วก็เลย มีอะไรขนาดนี้นะ โอ้กดเพื่อออกโอเคสำหรับวันนี้ก็ เป็นการเกรียนที่โหดร้ายนะฮะ โอเคสำหรับวันนี้นะผมก็ใครที่ชอบก็ที่อย่าลืมที่จะกดไลค์นะครับ และกดแชร์เพื่อเพื่อนๆของท่านได้ดูด้วยครับผม โอเค และก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
Models popping bottles.